โหสิถ่าย ส่งให้บ่อาจนำ ใส่ผงชูรสครับ มื้อนี้ก้อยเนื้อ ใส่หลายแซ่บหลาย
ก่อนหน้านั้นใส่อะไรไปคะ
บ่ทันได้ใส่หยังเลย
เอาเมื่อกี้ไอ้ใส่อย่างลงไป
ข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง กับพริกป่นหน่อยหนึ่งพริกป่นบ่พอ ไผว่าสิถ่าย มาจิได้ ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา
เอาเนี่ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
คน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 ชิมเบิ่ง เดี๋ยวขาพริกป่นก่อน
ใส่หลายเผ็ดด้วยนะพริก
ตำเองมัน
พริกเจ้านี้ซื้อมามันเผ็ด
อืมอร่อยบ่ อร่อยอยู่บ่ขนาด
เท เทโหลเทเหล่าน้ำโลด
เอาแก้วไปลิ้นน้ำทีละ นี่เอาแก้วหนึ่งก่อนก็ได้ก็ได้ละ
บ่แม่นก้อยขม
ถูกต้องเอาหรอกเนาะ
ก้อยส้ม
ปะอ่ะเออนี่ก็ต้องเอาถูกไปไหนเนาะเอาเดี๋ยว
แต่เอาก็ได้บ่เอาก็ได้
แดดแดด
โอเค
ผ่ากล่องนั้นบ่ ผ่ากล่องใส่น้ำบ่
นาวตรงนี้ถือใส่โอ้โห
จะลองวิชาผ่าอยู่
เอากันที่ชมพูเสร็จแล้วเหรอ เป็นไร
เป็นจ้า
บ้านไหนมาสั่ง
จะรื้อฝาอยู่พวกนี้ จะรื้อจะรื้อเกียรติหาย
โอ้ยแหลมเลย
พอนี้ตรงกลางออกเหรอ เฟรม ตอนนี้ตรงกลาง
ถอดล้อ ยกขึ้นรถช่างกิโล
อืม
สมเป็นสม